เฮ้ยออกแล้ว
ไป ไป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 
มาทาน
ครับพี่น้องลูกอีสานบ้านโคกคือเก่าครับผมมาล่าหนูนำพรานตอนเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นส่วนครับ หลายคนเพิ่นก็ถามได้ครับว่า <laughs> ลูกอีสานก็ไปเฮ็ดคลิปอันเป่าหนูแนวสันไล่หนูยังปีกายนี่ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิพาไปลุ้นครับว่าสิได้บ่ได้ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
นี่ ลงแล้ว ลงแล้ว ลงไอ้นั่น ลัดทั้งคุณน้ำคุณ บ่ว่าหั่นนี่ เกือบ บ่แม่นเกือบ เห็นอยู่ว่าหั่น
โอ้ยเกือบแล้วหนูอย่างนี้ มาสิไปลัด โอ้ยเว้ย หนูเนาะ ครับพี่น้องพันบันเทิงเฮาครับ เพิ่นว่าหนู ผู้หนึงว่าเกือบครับผู้หนึงว่าหนูบาดนี้เอาบ่ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ
อุ้ยทำมึงไง
พรานบันเทิงเพิ่นเห็น
ไปไหน
บ่เห็นว่าเพิ่นเห็นแน่นอนบ่เฮามาถามเพิ่นก่อน
ไปทางไหน
พรานบันเทิงครับผม
ตัวนี้80
80% บ่
99 ได้แล้ว
หนูเขาหนีแม่นบ่
เขานี้
เอาครับพี่น้องน้องสาครับเพราะว่าหนูมันหากิน น้ำหนองเนาะเพราะมัน ถือหมาอะไรครับมันก็ตื่นครับมันก็เขาหู้ครับอันนี้
พ่อผมไปว่าบ่ต้องจกนี่ให้มันเจ็บของแท้มานี่
ครับ กับพานโน่ครับพี่น้องเพิ่นลาดอยู่ฟังน้ำผุนเนาะครับเนาะ
เบิ่งกัน
ยามมื้อคืนครับมันก็หา
นั่นคนหุ้ยออกแล้ว
เฮ้ย
ฟงดง
เฮ้ยไล่มา
ไป
ไล่มา ไล่มา โอ้ยตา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 ย ไปเร็ว โอ้ยตายตายตายเล็ดเล็ดเล็ดเร็ว ตาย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 
เอาวูเลยน่ะเบิ่งละทั้งเครื่องคุณไหล
โอ้ยบักต้นไปคุณต้น โอ้ย
โอ้ยมันแหบไปผมอยู่ใหญ่เรียนรัดคุณโคต้น นั่นนั่น
ไปไปไปตายตายยิงยิงเอา
โอ้ยมาตรงนั้น
ตายตายไปเร็วไปเร็วไล่ไล่ไล่ ขอไปบ่ได้
โอ้ยลงทางลุมพุ่น
ขอไปบ่ได้
ลงทางลุมพุ่น
อุ้ยครับพี่น้อง
อุ้ยตัวใหญ่หนึ่งว่ะ
โอ้ย
บ่ลูกแล้วตัวมึงใหญ่เติบเลย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
มึงหมาลัดเนี่ย
เสียครับพี่น้อง บ่เห็นเลยครับผมว่าสิอูดครับอยู่แก่นะครับที่แรกว่าสิอูดอยู่แก่นั่นหนูออกครับ เรียนมาน้ำฟังครับเรียนมาน้ำฟังหาอยู่หมองนี้นะครับ หมาก็ยำบ่ทันครับหมาก็ได้ <laughs> ตอนนี้คาดว่าเดาครับว่ามันสิเข้าฮูครับพี่น้อง แล้วพรานตอนเพิ่นกำลังเป่าอยู่ครับ เป่าบั้งครับ เป่าบั้งเอาควันเข้าไปนะครับ
ปลาบ่
<laughs> เสียงขันนั่น ขันเจียว เสียงเจียว เอาครับพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งครับ บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าฮูนี่บ่ เพราะว่าฝั่งมันสั้นครับ เฮ้ยครับพี่น้อง พี่น้องครับผม พี่น้องครับ พรานตอนครับผม พรานตอนครับ โอ้ย ครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยบ่พรานบันเทิง ครับผมมา
ของแท้ครับผม ของแท้
ครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขวายอยู่นะครับ หนูใหม่ หนูบ่าวเฮานี่แหละครับพี่น้อง วู้ ครับผม ตัวแรกของเฮาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครับ ไปครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องครับผม
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คาดว่าสิได้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ก็บ่หมานปานใดครับ
เปลี่ยนใหม่ได้
ก็เดิกแล้วครับ พรานก็มาส่องเบิ่งฮูบัดนี้ อ้าว ส่องเบิ่งฮู ส่องเบิ่งควันออกจากฮูครับ <laughs> เดิกแล้วครับพี่น้อง ก็สิไว้กลับบ้านเฮาแล้วครับผม คลิปหน้าจะว่ากันใหม่เด้อครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ลูกอีสานลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ